หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าผมเนี่ยโคตรรักวรรณกรรมสามก๊กเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะฮะในวันนี้นะครับผมรายการลงเกมเรามาเล่นเกมสามก๊กกันดีกว่านะซึ่งจริงๆแล้วเกมสามก๊กมันมีมากมายมหาศาลมากเลยนะแต่ว่าวันนี้นะครับผมที่ผมสุ่ม random มาได้ผมคือเกมบันทึกลับสามก๊กนั่นเองนะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยดีกว่านะว่าในเกมจะเป็นไงกันบ้างครับโดยผมเลือกเซิร์ฟ C23 เป็นเซิร์ฟใหม่เลยนะครับเข้าเกมเลยนะครับผมอันนี้เหมือนจะเป็นวิดีโอแบบให้เราดูคั่นเวลานะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยมันกำลังจะโหลดอยู่นะครับ ผม
The Emperor sends his regards, my lord.
โอเค มาละเล่า ปี่ตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอ
But how can an old man like you help?
อันนี้น่าจะเป็นเนื้อเรื่องนะครับ
Come to join the rebellion?
ผม จิวฉอง
You look like a fit young warrior.
นะฮะ อย่าจองหองนักเลยการกบฏของเจ้าจะจบลงวันนี้แหละจิวฉองไป
Today you'll learn the punishment for treason.
Here.
ทำลายไอ้คนทรยศกันเถอะได้สิเดี๋ยวเราจะได้ดู gameplay นะโอเค gameplay จะเป็นมุมมองแบบ
We shall be ready to strike when the opportunity arrives.
บุคคลข้างบนนะครับ โอเคครับผมล่างซ้ายมีกดคูณ2นะฮะ นายพลเล่าปี่พวกกบฏกำลังทำลายล้างอาณาจักรข้าจะมาช่วยท่านปราบพวกมันแล้วขอบคุณนะครับกองกำลังเสริมมาแล้วนะผมเป็นธนูนะฮะ นั่นพลังเวทของเราชาร์จแล้วและอาคมก็พร้อมแล้วใช้อาคมกวาดล้างศัตรูแถวหลังกันเลยกดจิ้มไปหนึ่งทีนะฮะแล้วก็จิ้มตรงพื้นที่อีกสักรอบนะครับโอเคชนะไรที่ตินะครับผมโอเคเล่าปี่ก็
And our spells are. Let's see what this spell does.
level up ไปนะอ๋อนี่เราได้ตัวละครเล่าปี่มาตั้งแต่แรกเลยเหรอเนี่ยโอเคครับ level up แล้วนะครับผมอันนี้ก็จะบอกด้วยนะครับว่าเลเวลเนี่ย ระบบนี้เนี่ยมันจะพร้อมใช้ที่เลเวลไหนนะครับผม โอเคครับอันนี้พอยึดเสร็จแล้วแล้วไงต่อเอ่ย
You know magic.
ข้าคือจงหยก
I thought that was nothing but a myth.
ข้าได้ยินเรื่อง ของนายท่านมามากโปรดอนุญาตให้ข้าติดตามท่านไปสร้างบริษัทโอ้โหสุดยอดฮะ
A descendant of the fire god fears no one.
เอ้าตะ กี้ เหมือนพิมพ์ว่าจงหยกแล้วในชื่อตัวละครชื่อจูยงอะ <laughs> หรือว่าเป็นแบบคนละ
Come,
จีนกันเหรอเนี่ย
you still have many allies in this land.
ฮะจกยงตอนนี้
I'll show you around.
อุยซีใส่ของข้าอยู่ในซินเทียทำไมท่านไม่ใช้โอกาสนี้ในการเกณฑ์พลนางล่ะนายท่าน เมืองนี้ให้ใช้เป็นฐานทัพได้ในตอนนี้ก็เหมือนแบบเราชนะเสร็จก็เหมือน
Base for now.
save ที่เมืองเมืองนั้นไว้เหรอแล้วคุณเกณฑ์พลผู้กล้ามาช่วยเรามากขึ้นและหยุดการกบฏด้วยตัวเองอ๋อเราหยุดการ กบฏด้วยตัวเองไม่ได้นะครับลองเกณฑ์พลระดับสูงดูสิครั้งแรกฟรีนะจะบอกให้แหม
Hear music coming from First time each day's free.
มันฟรีเพราะตัวละครล็อกท่านผู้ชมเนี่ยอุยซีตามเนื้อเรื่องเลยพูดง่ายคือตัวละครแรกมันจะล็อกไว้นะผม
Mechanisms in Arcana are not difficult to master.
ก็สไตล์เกมแนวนี้อะเนาะโอเค ยืนยันไปนะครับ อุยซีความสามารถในการรักษาของท่านเป็นตำนานโปรดช่วยข้าปราบกบฏเราจะได้ร่วมเยียวยาอาณาจักรไปด้วยกัน แน่นอนข้าจะช่วยท่านอย่างเต็มที่นั่น นะมีการแบบ
And I hear more trouble outside.
ดัดเสียงเล็กน้อยให้เหมือนผู้หญิงมันไงล่ะ1/2นะฮะโอเคก็เป็นการตะลุยด่านไปเรื่อยนะครับผมโอเค
I'm happier alone.
เอ้านี่มันแฟนเล่าปี่ไม่ใช่เหรอ เรา มีตอนให้เราไปบวกกับแฟนเราด้วยเหรอ <laughs> เดี๋ยวนะครับอันนี้แต้มครบ แล้วแล้วก็
Let's test this on our troops to increase their attack.
ไล่ ใส่กองทหารของเราเพิ่มพลังโจมตีกันเลยอ่ะได้สิ โอเค ก็แสดงว่าเวลา buff โจมตีให้ buff แถวหลังดีกว่านะครับผมแบบพลธนูอะไรแบบนี้เนาะ damage จะได้แรงๆนะครับ ดาวน์โหลดแล้วเนี่ยนะครับผมขอเก็บรางวัลก่อน โอเคฮะชนะไรที่ตินะครับผม MVP ก็ตกเป็นของ จกหยงจูหยงสักชื่อหนึ่งนะครับผมจำไม่ได้แล้วนะครับผมถ้าจะไม่ผิดเขาน่าจะเป็นแฟนของอีกคนหนึ่งป่ะเรียกว่าน่าจะเป็นยุคท้ายๆของสามก๊กแล้วนะครับยังมีกบฏเหลืออยู่จัดการพวกมันเลยได้ฮะอันนี้สรุปเราเป็นหัวหน้าหรือเปล่าเนี่ย
Let's take them down!
<laughs> ทำไมเหมือน โดนสั่งยังไงก็ไม่รู้
With the wind, I soar.
ฮองปู้เย่นะครับชื่ออาจจะอ่านยากนิดนึงนะฮะ น่าจะเป็นฝั่งของพวก จิวยี่นี่ผมจำไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าไงศัตรู
The enemy is preparing a spell.
กำลังเตรียมอาคม
Use your spell to interrupt them.
อาคมนี้ สามารถขัดศัตรูได้นะผมสามารถขัดอาคมศัตรูได้นะโอเคจะได้เรียนรู้ไว้นะครับผมนี่แน่เพิ่ม buff ให้ นี่แน่ติดตันไปอีกสักรอบหนึ่ง จะชนะไหมเนี่ยผมเริ่มหวั่นแล้วเนี่ยเอ้าเล่าปีตายแล้วอ่ะ เอ้า ท่านผู้ชมเล่าปีตายแล้ว <laughs> เล่าปีตายแล้วจะชนะไหมเนี่ย ชัยชนะเหมือนเดิมนะผมแสดงว่ามีตัวละครตายก็ไม่เป็นไรนะฮะขอแค่สุดท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราชนะก็เพียงพอเนี่ยโอเคเลเวล4แล้วนะครับผมก็ไวอยู่เนี่ย1/4แล้วนะครับผมกดโจมตีไปเลยนะฮะ ก็รูปแบบเกมมันก็ค่อนข้างจะไวอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยรีบทำให้เร็วขึ้นเลยดีไหมถึงเวลาอันนี้คูณ4แล้วนะครับผมไวมากเลยไวเอากดผิด spell กดผิด spell ขอโทษ โอ้จะชนะไหมเนี่ย buff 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 โอเคโอเคโอเคอาคมไปโอเคครับผมชนะไปที่เรียบร้อยแรกๆก็อาจจะแบบนี้แหละนะครับผมค่อนข้างจะง่ายอยู่เนาะเลเวล5แล้วนะครับปลดล็อกมันจะยกระดับผู้กล้านะครับเพิ่มค่าพลังอย่างมากเป็นระบบใหม่ นะ
Time to gear up!
ถึงเวลาเสริมอุปกรณ์นะ ครับ
Let's equip our best gear for the best stats.
กดตรงผู้ กล้านะฮะ
All men have their appointed time.
อันนี้เล่าปี่นะยก ระดับ
One
That's something no horse can
กดยก
last click to go.
change.
ตรงนี้คือกดแบบ
Kidding.
ปุ่ม เดียวนะครับผมแบบใส่ทุกอย่างให้เพื่อยกระดับนะฮะโอเคเล่าปี่ไประดับเขียวแล้วนะเหมือนได้
Click here now. Let's
sub skill ด้วยนะฮะ
get a new skill while we're here. Ooh, let's get...
โอเคครับปลดล็อก
Yeah,
โอเคนายท่าน skill ใหม่จะ
new skills will be unlocked after the hero reaches higher quality.
ปลดล็อกหลังผู้ กล้าพัฒนาเป็นสีเขียวสีเขียว sub ผิดนะฮะถ้าผู้พัฒนาเกม sub ผิดนะฮะสีฟ้านะครับผมแม่สีเขียวสีฟ้าสีม่วงและสีส้มทำให้ผู้กล้าเก่ง
You unlocked the Han Dynasty team formation.
ขึ้น นะครับผมแม่เกือบจะพูดผิดละนาย ท่านเมื่อปลดล็อก
This greatly increases Shu troop attributes.
skill ราชวงศ์ฮั่นจะเพิ่ม Attack ของทหารโจกกได้ท่านจะได้รับโล่เมื่อเริ่มทำศึกโอ้ก็ค่อนข้างจะดีนะครับผมถ้าสมมติได้รับโล่มาไม่ต้องคุยเรื่องเลวไหลพวกมันหรอกฆ่าให้มันให้หมดเลยไม่ต้องทำตัวดีขนาดนั้นก็ได้ข้าจะแสดงให้เห็นเองว่าใครใหญ่นั่นนะ เอาเว้ยเอาเว้ยเราปีเบ่งขึ้นว่าเขาทูเอ้าเขาทู
Tiger once, and I won.
นี่เราเจอเขาทูด้วยเหรอเนี่ยติดตันไป เพิ่ม buff โจมตีไป โอเคฮะติดตันไป โอเคฮะชนะอะไรที่ตีนะครับผมทุก3ทั้ง3ตัวละครรอดหมดเลยนะฮะเราปีเลเวล5เป็นที่เรียบร้อยนะฮะอันนี้อะไรเอ่ยอ๋ออันนี้เหมือนจบ chapter นะฮะก็จะได้ของรางวัลพวกนี้มานะฮะ ก็ค่อนข้างโอเคนะฮะ มันอยู่นะผมค่อนข้างจะเรื่อยๆนะครับแต่หลังๆอาจจะยากระดับ หนึ่งเลยนะผมอันนี้เดี๋ยวผมจะขอข้ามเนื้อเรื่องไปเลยนะจะได้เข้าสู่ gameplay
Looks like we have a... Rub these shards together,
โอเคนะอันนี้
say her
The losers
ก็
name, and see what
ตัวละครที่เราได้
shall be
happens.
มาตะกี้ระดับ SR เลยนะครับผมม้าหุ่นลกนะครับผม
devoured by wolves.
แม่
Aw, she looks hungry.
ชื่ออาจจะอ่านยากนิดนึงฮะ
The losers shall be devoured by wolves.
If we want strong allies, we need to be generous.
level up อ๋อสามารถ level up ตรงนี้ได้นะครับ กลับไป
<laughs> Sounds like a celebration outside.
9 มณฑล
Wow, is that a Dynasty Arcanum?
กดตรงม้วนคัมภีร์ตรงนี้ก็คือจะ warp ไปเลยนะผม
That can take us to a new region.
warp ไปอีกที่หนึ่งนะ บทที่ 2 แล้วนะผมหรือก็คือ chapter 2 นั่นเองโอเคก็แค่ลุยต่อให้ครบ
I'm sorry for being rude. I wish he told me he knew Love.
นะฮะกดโจมตีไปนะครับ
Training's over. Now we can make our own formations.
สามารถดูได้นะผมว่า
The enemies have weak flanks.
formation ศัตรูเป็นยังไงนะฮะเขาบอกด้านข้างของศัตรู
Our cavalry can exploit that.
อ่อนแอเอาพลม้าเนี่ยไปลุยได้เลยนะครับผม
If we drop our new friend here,
ตัวละครที่เราได้มาใหม่นี่ได้ buff ด้วยนะครับผมถ้าสมมติ
she'll run up the side and hit soft targets in the back row.
ว่า เป็น ทหารจกก๊ก 3คนเนี่ยก็จะได้รับโล่เมื่อต่อสู้เริ่มต้นขึ้นตา เป็น skill ของเล่าปี่นะครับ
Yeah, that will do it.
ผม
Let's go fight!
Let's go นะครับแสดงว่านี่ฮะม้าเบานะครับผมมันจะสามารถพุ่งชนแล้วก็ไปตีตัวหลังนะครับผม โอเคนะครับแสดงว่ามันจะมีเรื่องของการแก้ทางกองทัพกันด้วยนะฮะมันไม่ใช่เล่นเล่นนะครับเนี่ยแต่ตะกี้ผมกดลืม buff ให้ <laughs> กดเผลอกดลืมเอ้ยไม่ใช่เผลอลืมกดแหม ฮุกวกบนไปแล้วนะครับผม โอเคฮะชัยชนะนะครับผมเลเวล6เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเฮ้อเรียกได้ว่าปลดล็อกเพียบเลยนะผมระบบนะอันนี้คืออะไรวะ เหมือนจะได้แบบ
Can head home, but we need more supplies.
พลังใหม่นะครับผม เป็นพลังใหม่จริงๆด้วยนะครับผม ฮะให้กดลองใช้ดูเลยเหรอจัดไปโอ้โหปักษาอัคคีฮะชื่ออย่างอลังฮะปักษาปักอะไรอะ
Hope this was worth it. Wait. Incoming!
จำชื่อ skill ไม่ได้ <laughs> ปักษาอัคคีใช่ใช่ใช่ปักษาอัคคีนะครับผม
Can I interest you in free shards?
ท่านอยากได้ผลึกฟรีไหมอยากได้ของฟรีหมดเลยโอ้ แบบนี้ผมว่าเกณฑ์พลได้แล้วสิ เพราะเกณฑ์พลมันใช้แค่ 10
Your magic inspires more heroes to join you,
นะฮะเขากลับไปที่เมืองนะครับผมเดี๋ยวนะ
but we're making more enemies too.
<laughs> มันมีคำว่ารับประกันอ่ะท่านผู้ชม มันมีคำว่ารับประกันแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวนะฮะกดรับทั้งหมดเลย มันมีคำว่ารับประกันแบบนี้เนี่ยแสดงว่าผมจะต้องได้ไอ้ตัวละครนี้ใช่ไหม <laughs> อ่ะเอาว่าอย่างน้อยก็ได้ตัวละครมาตัวละครหนึ่งฟรีๆนะครับอุ้ย ได้กองซุนจ้านนะครับท่านผู้ชม โอ้ยเอา
It's bad luck to hurt a white horse.
ว่าได้กองซุนจ้านทะลุพื้นที่ส่งเสบียงให้กองทัพ
No enemy would dare attack us.
โอ้บู หยินนะครับผม เกมพลอีกครั้งได้ไหมเอาไม่มีของแล้วนะครับโอเคได้กองซุนจ้านมานะครับท่านผู้ชมคิดว่าจะการันตีตัวละครอ๋อ ต้องกดอีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อรับเบคเฮกนะครับผมอันนี้โอเค อันนี้ก็เป็นการสุ่มตัวละครแบบกระจอกกระจอกนะครับผม <laughs> ไม่รู้จะเรียกว่าไงอ๋อธรรมดาธรรมดาใช่ใช่ใช่แม่เราก็เรียกสักกระจอกเต็มที่เลยนะครับผม ได้ตัวละครด้วยนะฮะเอี้ยวสวนนะครับผม
Useless,
อยู่วุ้ย ก๊กนะฮะ
but not the culprit has to be discarded.
ซึ่งจริงๆผมชอบแบบตัวละครฝ่ายวุ้ยก๊กมากนะครับผมแหมเกณฑ์พลถาวรอันนี้คืออะไรเนี่ย การ์ดเกณฑ์พล activate นะครับ พญามังกรท้าทายนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นภารกิจนะฮะที่แบบ มีจำกัดเวลานะครับผมถ้าสมมติว่าเราทำเสร็จหมดเนี่ยก็น่าจะ ได้ผึกเล่าปีนะครับผมได้เลื่อนขั้นด้วยนะครับผมจาก SR เป็น SSR นะครับผม ไม่ธรรมดา อันนี้ก็เป็นล็อกอินรายวันนะครับผม เพชฌฆาตระยะไกลโอเคครับ สวัสดิการกดรับซะเลยนะผมได้มา1อันนะ การสมัครสมาชิกอ้าวต้องเป็นสมาชิกก่อนไม่เอาเราไม่อยากเสียเงินนะฮะเลยโอ้เนี่ยกดพร้อมใช้งานโอเคก็จะได้เป็น EXP ไปนะฮะแต่ว่า โอเคไอ้พวกนี้เหมือนแบบเป็นเขาเรียกว่าไงนะแบบเราเลยเวลามาแล้วนะครับผม โอเคโอเค ตกลงไปนะฮะ โอเคโอเคครับผม VIP นี่คือต้องเติมเงินอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับเนี่ยโอเคฮะ VIP คือต้องเติมเงินอย่างเดียวเลยอะเสียดายมากถ้าสมมติว่ามันสามารถเก็บสะสมได้นะผมจะดีใจมากเลยนะผมโอเคมีลงชื่อเข้าใช้นะฮะ ลงชื่อเข้าใช้ โอเคครับกดรับของไปนะครับผม โอเคฮะรับผึกไปด้วยนะครับผมพอถึงจำนวนหนึ่งนะครับสามารถรับผึกได้นะครับกระเป๋าอันนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ย สมุดบันทึกนะฮะไว้เหมือนรับผลงานอะไรแบบนี้นะครับผมดูผู้กล้าของเราก่อนนะฮะเราได้กองซุนจ้าน มานะผมตัวละคร
It's bad luck to herd a white horse.
3 ดาวนะฮะอัพเลเวลให้ไว เลยนะครับผม
If we ride them, no enemy would dare attack us.
ยกระดับให้ ด้วยนะครับเดี๋ยวนะค ลิกจิ้มเดียวนะครับยกระดับไปเลยนะครับผม แล้วเราก็นี่ยกระดับสำเร็จแล้วนะฮะกองซุนจ้าน skill ปลดล็อกนะครับผม กองทัพเปม้าเติมฐาน2นายทุก15วินาทีจนกระทั่งถึงขีดจำกัดเมื่อจูล่งถูกวางกำลังอ้าว แสดงว่าตัวละครนี้ต้องการตัวละครจูล่งนะครับผม
It's bad luck to herd a white horse.
แหม
If we ride them,
เสียดาย ผมไม่มี
no enemy would dare attack us.
ครับ สามารถเพิ่มดาวให้เล่าปี่ได้นะผมกดเพิ่มดาวไปเลย การเพิ่มดาวคือการใช้เศษตัวละครนะครับผมมาเพิ่มให้นะ
Losers shall be devoured by wolves.
โอเคครับเอ๊ะนี่อ๋อเป็นม้าเร็วเหมือนกันนะผมเป็น
The rebellion only creates chaos.
แบบ เป็นพลเดียวกันนะครับ
A descendant of the... <laughs>
แม่โอ เคไม่เป็นไร
Let's teach them a lesson.
ไม่เป็นไร ถึงพลจะซ้ำกัน แต่ก็น่าจะใส่ได้ทั้งคู่นะครับผมอันนี้ผมยังไม่มั่นใจแฮะเดี๋ยวต้องลองเข้าเกมไปดูนะครับผมไหนๆก็ไหนๆแล้วมาลุยเลยดีกว่านะ2/3นะครับผม ใส่กองสุนจ้านไม่ได้ครับผมโอ้เสียดายมากท่านผู้ชมเสียดายมากๆอดเลยไม่เป็นไรฮะอย่างน้อยเราก็มีกองสุนจ้านอยู่นะลุยเลยนะครับผมไหนขอดูพละกำลังตัวละครระดับ3ดาวหน่อยสิฮะว่าจะเป็นยังไงบ้างโอ้โหนี่มาตีเมืองกันเลยนะผมอลังการมาก เตียวก๊กนะฮะ โอเค skill ไปนะครับเตรียมตัวตายซะขุนพลแห่งสวรรค์จะส่งเจ้าไปลงนรก อ้าวมัน summon อะไรมานี่แน่เจอปักษาอัคคีเข้าไปสิ เพิ่ม buff พลังโจมตีตัวละครนะครับผม โอ้กองสุนจ้านค่อนข้างจะ โอ้โหเป็น MVP ด้วยฮะแสดงว่าดีจริงนะฮะตัวละครดีจริงนะครับผมเอาวะเอาวะเลเวล7แล้วนะครับ
Ooh, something just unlocked!
ไหน อะไรปลดล็อกเอ่ย
Never do an evil act just
ผู้นำทัพ
Come on, come on, don't keep me waiting.
because it's trivial.
You can also use points to increase leadership levels.
คือทหารในกองของเรานะผมสามารถอัปเกรดได้ด้วย ก็แล้วแต่ตามเลเวลของเราเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมอันนี้เดี๋ยวลุยต่อเลยนะครับแม่เราได้พลอาชาเบาแบบ3ดาวมานะครับผม
<laughs> This is like child's play.
อันนี้โจฉอง เอ้ยโจฉองเป็นช้างนะท่านผู้ชม เฮ้ยไอโจฉองมันก็เอาเรื่องเหมือนกันนี่หว่า เฮ้ยโจชอง โอ้โหเดี๋ยวนะ buff หนักมากโจชองเองเป็นอาชาเบาใช่ไหมจู่ๆมันพุ่งมาตีแถวหลังผมเลยท่านผู้ชมอ๋อเติมเงินตอนนี้เลยนะครับผมได้รับจูโล่งนั่นนะและตัวละครกองสุนจ้านมี skill ที่แบบต้องมีจูโล่งนะครับผมถึงจะเก่งขึ้นนะวางแผนมาแล้วหรือเปล่าเนี่ย <laughs> วางแผนมาให้ผมเสียเงินหรือเปล่าเนี่ยผู้พัฒนาเกมแม่มันล็อกหรือเปล่าผมท่านผู้ชมอันนี้บอกผมด้วยนะฮะมาเท่งเอ้ยตัวละครมาเท่งอยากได้จัง โอ้โห มันซัดเรียบเลยท่านผู้ชม โอ้เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเว้ยกองสุนจ้านแผงฤทธิ์กองสุนจ้าน อย่าไปหยองนั่นอ่ะ MVP อีกแล้วนะครับผมกองสุนจ้านเรานี่เด็ดใช้เล่นนะฮะ อันนี้ถึง2/5ก็จะได้ของตามนี้ไปนะครับ เลเวล8แล้วไวมากเลย ดัชนี level up ดัชนีเพื่อเพิ่ม BR อย่างมากนะครับอ๋อปลดล็อกตะกี้มันปลดล็อกเล่นอัตโนมัติแล้วด้วยท่านผู้ชมเราไม่ต้องกด skill เองแล้วใช่ไหมเนี่ย การเติบโต ดัชนีนะครับ
You can activate and improve stats for heroes you've already recruited in the index.
พร้อมใช้งานพร้อมใช้ งานอะไรเอ่ย จิวท่ายนะครับเฮ้ยตัวละครเท่จังเลยอะ งอกกโอเคครับ จกกกเล่าปี่วุ้ยกกเนี่ยผมชอบตัวละครฝั่งวุ้ยกกมากท่านผู้ชม โดยเฉพาะเตียวครับเนี่ยผมชอบมากเอ้าเราอัปเกรดเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ เนี่ยท่านผู้ชมผมเอาไม่ใช่เตียวครับเตียวเลี้ยวนะผมเนี่ยตัวละครที่ผมชอบเตียวเลี้ยวนะฮะอันนี้เป็นอาชาเหมือนกันนะครับผมโอ้โห เอาไว้เอาไว้เอาไว้ นี่นะฮะผมจะต้องลุยแบบมาสายวุ้ยกกให้ได้นะครับ อันนี้ก็ทำภารกิจเสร็จนะฮะก็อัพไปก่อนนะฮะลงชื่อเข้าใช้เดี๋ยวนะทำไมลงชื่อเข้าใช้ มันลงชื่อได้อีกรอบหนึ่งเหรอหรือยังไงเนี่ยเรากดอัตโนมัติได้แล้วท่านผู้ชมนี่แหละสิ่งที่
But
ผมใฝ่หามา
get by without good team comps and formation.
นานนะครับผม <laughs> สิ่งที่ผมใฝ่หามานานสุดยอดกองสุนจ้านกวาดมันกวาดมันกองสุนจ้านเอ้ยว่องไวว่ะว่องไว ไม่ธรรมดานะฮะ MVP อีกไปอีกสักรอบนะครับผมกองสุนจ้านงักจินนะฮะตัวละครฝ่ายวุ้ยกกนะครับผมแม่ผมต้องเจอละครฝ่ายวุ้ยกกแล้วเสร็จแล้วเนี่ยปักษาอาคีไปนะครับผมตุ้มทีเดียวนะตัวละครหายเลยนะผมเอ้ยมันเป็นสายแทงแน่เลยฮะก็แน่นอนนะผมถือโล่ขนาดนั้น <laughs> คงไม่ใช่แทงหรอกมั้ง กองสุนจ้านของเรานะผมคอยกวาดแนวหลังให้เสมอนะครับเด็ดดวงมาก 2/8นะครับโอ้โหไวเหมือนกันนะครับเนี่ย มาลุยกันเลยนะครับผมอยากได้ตัวละครฝ่ายวุ้ยก๊ก นะครับผมซิหลง
Fortunate to meet an understanding lord,
นะฮะมา
and I shall repay him with all that I have.
ลุยกันนะครับมันสบายตรงที่ว่าเราไม่ต้องกดอะไรแล้วนะผมขอเพียงแค่เรากดเริ่มด่านก็พอนะ <laughs> ขอเพียงแค่เรากดเริ่มด่านก็จบได้นะผมเหมาะสำหรับคนที่แบบบางทีอาจจะไม่มีเวลามาแบบดูมากนะครับเราก็กดค้างไว้ก็ได้นะครับผมจะเล่นจนกว่าว่าผมจะได้อีกสักรอบ <laughs> จนกว่าผมจะได้ไอ้ตรงนี้นะครับผมจะไปสุ่มตัวละครให้ได้ตัวละคร3ดาวอีกอ่ะหรือไม่ก็อยากเอา4ดาวไปเลยมีไหม <laughs> มีไหมถ้าสมมติมี4ดาวผมอยากได้ตัวละคร4ดาวอุ้ยเตียนอุ้ยสุดเท่นะฮะตัวละครสุดเท่ของฝ่ายวุยก๊กนะครับผม แล้วแบบในเกมหลายเกมนะชอบเอาแบบเตียนอุยเป็นแบบนี้หมดเลยนะผมแบบโผล่โล้น <laughs> อะไรแบบนี้นะโดยเฉพาะใน Dynasty Warrior นะครับผม เตียนอุยเรียบร้อยนะฮะเจอกองสุดจ้าเราไปกวาดข้างหลังนะครับผมแล้วมาตลบได้นะครับเลเวล9แล้วนะฮะปลดล็อกระบบอะไรใหม่อีกไหมเนี่ยลำดับยศนะผมอ้าววางกำลังผู้กล้าเพิ่มได้แล้วนะผมตะกี้มันขึ้นมานะ ลำดับยศ
Oh, something just unlocked.
ลำดับยศ ไม่มีเงินรางวัลเป็นผู้ใหญ่
Ranks?
บ้าน level up เอ้าเดี๋ยวเอ้าทำอะไรไม่ได้แล้วให้เราเข้ามาทำไมเนี่ย
After ranking up. Hey, you impressed that guardian in the last batch.
ให้เราเข้ามาทำไม เอ่ย
Come on,
อะไร
let's get an advanced recruit with a super discount.
อ๋อคืออยากให้เราซื้อนะครับมันลดราคา 50% เอ้ยก็ถือว่าคุ้มนะฮะแต่ถ้าสมมติว่าเราอยากจะแบบ10อันนี่แบบโอ้โหเดี๋ยวนะ10อันใช้ 2,700 เลยนะผม 2,700 เพชรนะฮะอันนี้มันการันตีเป็นเบคเฮกอยู่แล้วนะครับผมอันนี้ก็เป็นตัวละครแทงนะฮะก็ถือว่าดีนะเอาตัวละครแทงมา โอเคฮะโอ้ผมไปกดย่อหน้าจอครับแป๊บนึงนะโอเคผมขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะตะกี้เผลอไปกดย่อหน้าจอนะครับ เดี๋ยวนะ quest มี quest เสร็จอีกนะครับผมโอเค quest สำเร็จมาผมไม่กลัวหรอกนะฮะแต่ตะกี้ใส่ตัวละครเพิ่มได้นี่นะใส่ตัวละครเพิ่มได้ได้รับ buff ราชวงศ์ฮั่นที่เป็นที่เรียบร้อยนะฮะมีราชันคนเถื่อนแดนใต้ด้วยนะครับผมจะเป็นราชันของเบคเฮกกับจูหยงนะฮะ เดี๋ยวนะถ้างั้นผมขออัพตัวละครเบคเฮกก่อนนะครับไม่งั้นไปเวล1นี่โดนต่อยตายแน่เลยนะครับผม อ๋อตอนนี้เลเวล9แล้วนะ ครับผม
All men have their appointed time.
โอเค
A bad reputation is better than no reputation.
อัพเป็นเลเวล 9 ไปนะครับผมลืมอัพเลเวลผู้นำทัพให้เลยนะ
All men have.
ครับโอ้อัพดาวได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยว นะ
Look at all you can accomplish with hard work.
อัพ ดาวเลยนะครับผมอุ้ยเรามีเศษเยอะมากเลยนะผม โอเคครับอัพดาวได้เป็น2ดาวเลยนะฮะโอ้โหอย่างแหลมนะครับผมตอนนี้กองทัพเราน่าจะแข็งแกร่งขึ้นระดับหนึ่งเลยนะครับโอเคตอนนี้กองทัพเราพร้อมแล้วนะครับผมโอเคฮะอันนี้น่าจะเป็น2 10สุดท้ายแล้วนะผมเราก็จะสำเร็จภารกิจอีก1อันนะฮะมาจะเอาม้วนคัมภีร์นี่แหละไม่ใช่อะไรหรอกครับโอเคฮะ เตียวเลี้ยวเตียวเหลียงเตียวเหลียงนะครับผม มา โหมันอัญเชิญหุ่นยนต์ยักษ์มาอีกแล้วท่านผู้ชม เอาเว้ยเอาเว้ยเอาหน่อยเว้ย ผมมองไม่ออกหรอกนะแต่กองสุดจ้านี่จิ้มเอาจิ้มเอาจิ้มเอาเลยท่านผู้ชมกองตัวละครกองสุดจ้านี่จิ้มเอาจิ้มเอาเลยแถวหลังนี่แตกแบบไวมากนะฮะสมว่าเป็นตัวละครไม้จริงๆนะครับผม ตีแถวหลังได้ง่ายมากเลย ได้เพชรมานะครับผมโอเคยึดเรียบร้อยแล้วนะครับจบบทที่2เริ่มบทใหม่แล้วนะฮะบทที่3ปราบต่างโต๊ะนะฮะโอเคกดข้ามเลยนะครับผมมาลุยกันนะฮะเดี๋ยวฝั่งม้าอุ้ยโอ้โหพลเกาทันแสดงว่าฝ่าย ง้อก๊กเนี่ยตี้ธนูน่าจะแข็งแกร่งมากๆเลยนะฮะแสดงว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยน่าจะมีเขาเรียกว่าแนวทางในการเล่นของ
I will conquer the world.
ฝ่ายตัวเองนะครับ ง้อก๊กหรือฝ่ายแดงก็เก่งเรื่องธนูนะครับพล damage แรงๆอะไรแบบนี้เนาะโอเคได้รับมา5ผลึกแล้วนะครับผมแหมผมขาดอีก1ผลึกกับสิปัญหา ขาดอีก1ผลึกขาดอีก1ผลึกเลเวล10นะครับ ศึกแชทอ๋อสามารถแชทได้แล้วโอ้โหนี่ตั้งนานเพิ่งแชทได้แล้วเนี่ยคุณสมบัติใหม่ศึก9มณฑล กดศึก ศึกคืออะไรเอ่ย อ้าวแล้วไม่มีเสียงพากย์ด้วยแต่ตัวละครพูด เอ้า ยังงงๆอยู่
Grow stronger by time to ride into battle.
เลยนะครับ มันน่าจะเป็นมันจะใช้ค่าพลังค่อนข้างจะเยอะนะครับผมแต่ว่ามันก็ได้รับของรางวัลที่ค่อนข้างจะโอเคนะอย่างอันนี้ก็คือแบบมีผลึกเล่าปี่อะไรแบบนี้นะครับ ก็โอเคนะเดี๋ยวเรามาลุยสักผลึกหนึ่งเลยดูก่อนนะฮะเพราะผมมองว่าแรกๆน่าจะไม่ยากนะครับผมลุยแบบฉลิวอยู่นะครับผม
I've made my peace.
ซุนซังเฉียงนะครับ
I'm happier alone.
โอเคลุยกันนะครับผม โอ้โหแต่ทำไมช้าขนาดนี้ผมลืมอัพผมลืมกดเป็นคูณ4โอเคปรับเป็นคูณ4แล้วนะครับของซุนต้านที่มัน MVP อีกแน่เลยนั่นนะฮะ MVP ทุกตานะฮะคนคนนี้กองซุนจ้านนะครับผมรู้สึกว่าผมไปสุ่มตัวละครก่อนดีกว่ากลับไปที่เมืองนะครับผมโชคฟ้าประทานโอ้โห เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วนะครับผมมาให้เติมเงินเก่งจริงๆนะครับเดี๋ยวนะ สวัสดิการเซอร์ไพรส์รายวัน อีเวนต์นะครับผม จะดูซิว่ามันจะมี <laughs> อะไรเปิดแล้วแบบได้รับไอ้ที่สุ่มตัวละครไหม ไม่มีนะอันนี้ก็เติมเงินสะสมละ โอ้ไม่มีจริงๆด้วยท่านผู้ชม โอเคครับไม่มีก็ไม่เป็นไรเรามาเกณฑ์ผลเอาก็ได้นะครับผม เพราะว่าตอนนี้เราขาดแค่อันนึงเดี๋ยวเราซื้อเลยนะผมนี่ซื้อสดเลยจับฉลากไปเลยนะฮะ10 อัน ตัวละครใหม่นะฮะม้าใต้นะครับผมโผ เป็นอะไรกับม้าเนี่ย
I must continue my family's legacy.
เอ้ยตัวละครใหม่เสี่ยวเกี้ยวนะครับ
There is always time for a spot of tea.
ของง้อ ก๊กนะครับผมมาเริ่มได้ตัวละครฝั่งง้อก๊กแล้วแต่ผมอยากเล่นวุ้ยก๊กพูดตั้งนานแล้วเนี่ยไม่มาสักทีตัวละครวุ้ยก๊กขอดื่มน้ำแป๊บนึงนะเสียงเริ่มแหบท่านผู้ชมเนี่ยตัวละครวุ้ยก๊กผมออกตัวเดียวแล้วเป็นตัวละครม่วงด้วยอ่ะผมอยากได้ตัวละครวุ้ยก๊กตัวอื่นมันจะพอมีไหมเนี่ยโอ้ให้ตายเถอะโรบินอันนี้ก็เป็นผู้กล้านะผู้กล้าน่าจะเป็นแบบ
Together, we will drive out the villains.
ตัวละครที่ยังไม่ได้อยู่ในก๊กนะครับผมก็น่าจะมีตัวหลักๆเป็นลิปโป้แน่นอนนะฮะลิปโป้อย่างเงี้ยก็ต้องอยู่ฝั่งนี้นะผมเพราะว่าไม่น่าจะเอ็นเอียงไปฝั่งอื่นแล้วแหละนะครับผมแต่กองซุนจ้าน3ดาวเลยฮะ
A true champion would much rather establish a name for himself than be a follower.
มา ใต้นะครับ คุมเสือ ชีต้านะครับผมโจมตีมีแต่ละครั้งมีโอกาสสร้าง strength damage รุนแรงนะฮะความเสียหายรับประกันว่าจะทำให้เป้าหมายชะงักเอ้ยดีอะ
Well, a bad reputation is better than no reputation.
ส่วนกอง ซุนจ้านนะครับ จะทำให้เป็น damage แบบทะลุศัตรูนะครับผมแม่ มันก็ดีหมดเลยฮะไอ้สองคนนี้นี่เลือกไม่ถูกเลยนะเนี่ย <laughs> เลือกไม่ถูกเลยนะเนี่ยจะเอายังไงดีครับเนี่ยแต่ผมเดาว่าในอนาคตเนี่ยยังไงก็น่าจะแบบลงกองทัพได้มากกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเอาเซตแบบนี้ไปก่อนละกันนะครับผมเราแค่ up level พวกนี้ก็พอแล้วนะครับผมเพิ่มดาวไปนะครับยกระดับไป level up ไป โอ เคครับผม
Never do an evil act just because it's trivial.
level up ไป แล้วปีนี้ น่าจะเป็นตัวละครที่ผมได้ต้อง
Never leave a good act undone just
up ยาวๆแน่เลยผมเพราะว่ามันมีกิจกรรม
Don't you dare underestimate me.
ที่ได้เศษตัว
A descendant of the Fire God fears no one.
ละครเนาะแล้ว ก็อัพให้เป็น SSR ได้ด้วยนะครับเอ้ยโอ้โหผมเพิ่งเห็นว่าวิดีโอมันเล่นไป28นาทีแล้วท่านผู้ชมยาวมาก เพราะถ้างั้นเดี๋ยวผมต้องรีบตัดจบก่อนนะท่านผู้ชมไม่งั้นมันยาวไปนะ <laughs> มันยาวไปนะครับผม โอเคครับ โอเคครับผมนะเดี๋ยวผมขอจบตรงนี้ละกันนะครับเดี๋ยวนะตรงนี้มีอะไรเอ่ยโอเครับภารกิจไปนะครับกลับไปที่เมือง โอเคนะครับก็อันนี้บอกตรงว่า ดีกว่าที่คิดเยอะมากนะครับผมดีกว่าที่คิดเยอะมากเพราะว่าเกมมันเขาเรียกไงครับภาพมันเป็นแนวแบบสมจริงนะครับผมมันค่อนข้างจะสมจริงระดับหนึ่งนะผมแล้วภาพ fan art อะไรพวกนี้เรียก fan art เสร็จแล้วภาพ art พวกนี้เนี่ยมันก็ดูสวยมากนะครับ เรียกได้ว่าก็ค่อนข้างจะคุ้มค่าอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยที่จะเล่นนะครับ การเติบโตระบบมันค่อนข้างจะเยอะนะครับผมเนี่ยนะฮะภาพสวยมากเลยนะครับ
Well, a bad reputation is better than no reputation.
นี่อย่างกองซุนจ้านะ มี skin ด้วยเหรอมี skin ด้วยท่านผู้ชมเดี๋ยวนะฮะ เล่าปี่จะมี
Never do an evil act just because it's true.
skin ไหม นะ เล่าปี่ก็ยังไม่มี skin นะฮะ หรือว่า
Never leave a good act undone just because it's small.
ตอนนี้ระบบ skin ยังไม่เข้าหรือเปล่าฮะหมายถึงว่า
Get in my way!
skin อาจจะยังมีไม่มากนะครับผมเฮ้ยแต่ว่าสนุกใช้เล่นนะครับผมมีในเรื่องของการแก้ทางตัวละครกันด้วยนะครับผม มันใช่เล่นนะฮะโอเคนะฮะก็คลิปนี้ก็คงจบลงที่เท่านี้ก่อนนะครับผมเพราะแบบผมเพิ่งเห็นว่าเล่นมันเพลินมากผมเล่นเพลินมา30นาทีแล้วนะฮะบอกตรงว่าสนุกมากเลยนะครับผมก็ก่อนจากไปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยฮะ part 2มาแน่นอนบอกเลย part 2มาแน่นอนมันขนาดนี้นะฮะก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมถ้าชื่นชอบจริงๆเนาะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับผมตะกี้ทำมือวืดไปเลยเนาะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ไม่ได้จริงๆละบ๊ายบายนะครับท่านผู้ชม adios นะบุย
誰も見えはしない。誰も追えやしない。天の声まだ見えぬようにと目を伏せた。